จังหวัดตราด คืบหน้าไฟไหม้ป่าเขาบรรทัด พ่อเมืองตราดนำฮ.บินดับไฟป่าไหม้หนัก 3 จุด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 เหตุไฟป่าเขาบรรทัดส่งผลกระทบวิถีความเป็นอยู่ของชาวตราดอย่างหนัก ล่าสุด สายวันนี้ นายณัฐพงษ์ สงวนจิตร ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด นายพีระ เอี่ยมสุนทร รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด ดร.เกรียงไกร ปัญญาพงศธร นายอำเภอเมืองตราด ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ของกรมฝนหลวงและการบินเกษตร จากลานบินโรงเรียนตชด.บ้านท่ากุ่ม ตำบลท่ากุ่ม อำเภอเมืองจังหวัดตราด บินสำรวจความเสียหายและแนวไฟไหม้ตามแนวชายแดน ก่อนจะใช้ฮ.นำน้ำขึ้นไปโปรยดับไฟ โดยมีพันตรีจักรี เฮงอรุณ หัวหน้าชุดกรมฝนหลวงและการบินเกษตร นำบินสำรวจ นายณัฐพงษ์ สงวนจิตร ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เปิดเผยว่า จากการบินสำรวจพื้นที่ไฟไหม้ชายแดนไทยกัมพูชา ด้านเชิงเขาบรรทัด พบว่ายังมีจุดไฟไหม้หนักอยู่ 3 จุด คือบริเวณตำบลท่ากุ่ม ตำบลตะกาง อำเภอเมืองตราด ส่วนใหญ่เป็นการไหม้คุกรุ่น มีควันไฟจำนวนมาก แต่ไม่มีเปลวไฟไหม้ลุกลามแบบวันก่อนๆ และจากการประเมินสถานการณ์แล้ว คาดว่าใช้เครื่องบินนำน้ำใส่ถังขึ้นไปโปรยดับไฟ เที่ยวละ 500 ลิตร น่าจะแล้วเสร็จภายใน 1-2 วัน สถานการณ์ไฟไหม้จะลดลงและดับได้ แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือค่า PM 2.5 ค่าเขม่าวควันไฟยังหนาแน่น ส่งผลกระทบกับชาวตราดค่อนข้างหนัก ยังไม่แน่ใจว่าเมื่อฝั่งไทยดับไฟหมดแล้ว ค่าฝุ่นจะลดลงแค่ไหน เพราะฝั่งกัมพูชายังคงเผาป่าไม่หยุด ซึ่งการแก้ปัญหาและการป้องกันไฟป่าจังหวัดตราด โดยอำเภอเมืองตราดฝั่งไทยและอำเภอเวียระเวงจังหวัดโพธิสัตว์ ประเทศกัมพูชา พบปะพูดคุยและสรุปสถานการณ์ร่วมกันแก้ปัญหาว่า ปีนี้จะไม่ให้เกิดการเผาป่าขึ้นอีก เมื่อเร็วๆนี้ แต่หลังจากการพบปะพูดคุยกันแล้ว ฝั่งกัมพูชากลับไม่ควบคุมดูแล ปล่อยให้มีการเผาป่าจนมีลุกลามข้ามสันปันน้ำเข้ามายังฝั่งไทยดังกล่าว
ครับก็ขึ้นไปที่ความสูงระดับหนึ่งนะครับ ก็ไม่พ้นจากยอดเขาเท่าไหร่แล้วก็พบจุดไฟไหม้เนี่ย3 จุดนะซึ่งก็ไม่เห็นเปลวเพลิงแล้วคงจะเป็นไหม้แบบในระดับเรียบพื้นนะจุดหนึ่งก็ใหญ่หน่อยหนึ่งอีก2 จุดก็รองลงมาเราคิดว่าวันนี้น่าจะจบครับ
ดูความเสียหายสักเท่าไหร่ยังไงครับท่านครับ
มองด้วยสายตาจากบนอากาศแล้วเนี่ย ก็ไม่เยอะนะเพราะว่ามันเหมือนกับ ไม่ได้มีเปลวเพลิงไม่ได้เปลวไฟเห็นเหมือนกับไฟคลุกรุ่นอยู่ในระดับเลี่ยดิน เหมือนกับใบไม้ไหม้ใบไม้ที่มันอยู่ระดับเลี่ยดินไม่ได้มีไฟที่มันไหม้โชยขึ้นมาที่ต้นไม้
มันจะลุกลามไปถึงไหนยังไงครับตอนนี้พอมองออกไหมครับ
อะไรนะ
พอมองออกครับว่าจะลุกลามไป
ไม่ครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยว ของเครื่องบินดับวันนี้น่าจะจบแล้วล่ะนะเพราะว่ามันไม่ได้ใหญ่อะไรเลย แต่ควันมันดูน่ากลัวควันมันกระจายไปทั่ว
ท่านผู้ว่าจะฝากอะไรถึงชาวตราดเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้บ้างครับ
คืออันนี้เนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ ได้ยินว่านะครับไฟไหม้เนี่ยมาจากเพื่อนบ้าน นะอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องเราควบคุมไม่ได้แต่เราก็ต้องใช้วิธีการไปขอความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านนะแต่ในส่วนของภายในจังหวัดเราเนี่ยที่เป็นภายในเนี่ยเราต้องควบคุมไม่ได้นะครับนี่เราก็ได้ สั่งให้ทาง ในอำเภอทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะได้ติดป้ายนะเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ ถ้าเจอเบาะแสการเผาไหม้เนี่ยนะครับก็ให้แจ้งเข้ามาทันทีนะครับเราจะมีหน่วยเคลื่อนที่เร็วเนี่ยลงไปดำเนินการนะครับก็มีความผิดทั้งทางแพ่งและทางอาญานะครับก็ขอวิงวอนให้พี่น้องประชาชนอย่าได้เผาครับเผาเนี่ยนะ ในทางเกษตรกรรมแล้วเผาครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะ จนไป10 ปีมันไม่ทำให้ดีขึ้นครับ
นะครับแล้วกับ PM ในเมืองที่ได้รับผลกระทบเราจะช่วยเหลือหรือดูแลป้องกันยังไงบ้างครับ
นะ ส่วน PM ในเมืองเนี่ยนะครับ เราก็ จะต้องมีมาตรการในการที่จะดูแลสุขภาพหาที่ที่มันปลอด นะจาก PM 2.5 แล้วก็อยู่ในบริเวณนั้นนะแล้วก็อยู่ในบ้านดีที่สุดครับเพราะว่า ในบ้านเรามันก็อากาศอะไรต่างๆก็ไม่ได้เข้าไปข้างในบ้าน สักเท่าไหร่นะครับให้อยู่แต่ในบ้าน
พูนศักดิ์ บัวลอย ศิวพงษ์ บัวลอย ภาพข่าวจังหวัดตราด PP NEWS THAILAND รายงาน
ด่วนครับ ท่านใดสนใจบ้านสวนที่สงบเงียบสวยงาม อยู่อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา จำนวน 5 ไร่ 3 งาน 56 ตารางวา ขายเหมาในราคา 5,900,000 บาทถ้วน ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อม สนใจติดต่อโทร 0983894577 หรือ 0993496888 หรือ ID Line TON0643870198
ขายที่ดินเปล่า อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรร ใกล้มอเตอร์เวย์ ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพ ทั้งหมด 12 ไร่ 1 งาน 60 ตารางวา เสนอขายไร่ละ 6,500,000 บาท ที่ดินสวย ทรัพย์ดี ราคาถูก สนใจติดต่อ โทร 098 389 4577 หรือโทร 099 349 6888 ID LINE ต้น TON 0648370198
ขายที่ดินด่วนขนาด 9 ไร่ 3 งาน 35 ตารางวา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ติดกับหมู่บ้านจัดสรร ที่ดินอยู่ตรงข้าม น้ำไฟสะดวก โฉนดลอยพร้อมโอน เสนอขายเหมาราคา 45 ล้านบาทถ้วน ที่สวยทำเลดี เหมาะสำหรับทุนที่ต้องการหาที่ใกล้ๆตัวพัทยา สนใจโทร 098 389 4577 หรือ 099 349 6888 ID Line ต้น 0648370198